บทเรียน
บทเรียนลูกช้าง จูงหางออกเดิน
ไม่มีขัดเขิน
สวัสดีค่ะเด็กๆ ได้เวลาอ่านหนังสือภาษาพาทีกันอีกแล้วค่ะ
เดินตามกันไป เดินเป็นวงกลม
บทที่หก โรงเรียนลูกช้าง จากภาพใบโบกใบบัวเขากำลังทำอะไรกันเอ่ย ถ้าอยากรู้แล้วไปรู้จักคำนำเรื่องกันก่อนเลยค่ะ
บทเรียนลูก
รู้จักคำนำเรื่อง ถอแอวอแถว ชอเอือกอเชือก
บทเรียนลูกช้าง
กอลออัวยอกลวยไม่โทกล้วย
ไม่มีขัดเขิน
หอมออูหมูไม่เอกหมู่ บออานอบานไม่โทบ้าน หมู่บ้าน คอวออายอควาน ชออางอช้างไม่โทช้าง ควานช้าง วออุงอวง กอลออุมอกลม
บทเรียนลูก
วงกลม
จูงหางออกเดิน
คำต่อไปนี้ให้เด็กๆอ่านไปพร้อมกับ Teacher Poopae เลยนะคะ โดยไม่ต้องสะกดค่ะ ละ
เดินเป็นวง
กี่ ทำ ซ้ำ ใช้ เมื่อ ข้าง ท้าย กิน ฝึก ทุก
บทเรียนลูก
จูง ของ
หางออก
คอย จับ
ไม่มีขัดเขิน เดินตาม
จบ ครั้ง
เดินเป็น
หลาย วันนี้ ครูใหญ่ กำลังใจ
บทเรียนลูก
โรงเรียนลูกช้าง
จูงหาง
ใบโบกใบบัว และลูกช้างหลายเชือกไปโรงเรียน
เดินตามกันไป
โรงเรียนอยู่ท้ายหมู่บ้าน
กลม
ควานโพพ่อของภูผาเป็นครูใหญ่ ช้างแต่ละเชือกมีควานคอยฝึก วันนี้ลูกช้างฝึกจูงหางกัน ควานช้างจูงใบโบกไปต่อแถว ใบโบกใช้งวงจับหางช้างข้างหน้า ควานช้างจูงใบบัวไปที่แถว ใบบัวใช้งวงจับหางใบโบก ลูกช้างเดินตามกันเป็นวงกลม
บทเรียนลูกช้าง
ฝึกซ้ำไปซ้ำมาไม่กี่วัน
ไม่มีขัดเขิ
ใบโบกและใบบัวทำตามได้ เมื่อฝึกจบทุกครั้ง ลูกช้างได้กินกล้วยได้กินอ้อยเป็นกำลังใจ อธิบายเพิ่มเติมความรู้ อ่านเขียนพยัญชนะ พยัญชนะกลุ่มนี้เราเรียกว่าอักษรต่ำค่ะ เราไปฝึกอ่านออกเสียงพร้อมๆกันเลยนะคะ
คอควายคอ งองูงอ ชอช้างชอ ยอหญิงยอ ทอทหารทอ ทอธงทอ นอหนูนอ พอพานพอ ฟอฟันฟอ พอสำเภาพอ มอม้ามอ ยอยักษ์ยอ รอเรือรอ ลอลิงลอ วอแหวนวอ
อ่านเขียนสระ สระเอีย อ่านว่าเอีย สระอัว อ่านว่าอัว เราไปอ่านแจกลูกพร้อมๆกันเลยนะคะ
งอเอียเงีย นอเอียเนีย ฟอเอียเฟีย มอเอียเมีย ยอเอียเยีย ลอเอียเลีย วอเอียเวีย
อ่านแจกลูกคำสระอัว
งออัวงัว นอ อัวนัว พออัวพัว มออัวมัว รออัวรัว วออัววัว
อ่านสะกดคำ คำว่างัวเงีย สะกดคำได้ว่า
งออัวงัว งอเอียเงีย อ่านว่า งัวเงีย
คำว่า ใบบัว
บอไอใบ บออัวบัว อ่านว่า ใบบัว
คำว่า โถยา
ถอโอโถ ยออายา อ่านว่า โถยา
คำว่า เปียคู่
ปอเอียเปีย คออูคูไม่เอกคู่ อ่านว่า เปียคู่
ฝึกอ่านเขียนคำ ใบบัว ตัวเตี้ย เลียมือ ถือไว้ ไม่มา หาทั่ว หัวไก่ ไข่กา ตาวัว ตัวโต โถยา ขาเสีย เปียคู่ ยู่ยี่ ที่นา อ่านคล่องร้องเล่น ฝึกจูงหาง บทเรียนลูกช้าง จับหางออกเดิน ไม่มีขัดเขิน เดินตามกันไป เดินเป็นวงกลม น่าชมกระไร ฝึกแล้วดีใจ ได้กินกล้วยอ้อย เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆอ่านคล่องขึ้นแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าเราอ่านหนังสือมาถึงครึ่งทางกันแล้วนะคะ บทที่หกเป็นบทสุดท้ายของเทอมที่หนึ่งค่ะ
เรียนลูกช้าง
เพราะฉะนั้นเทอมนี้เราจะอ่านถึงแค่บทที่หกนะคะ แต่เราจะไม่หยุดอ่านแค่นี้นะคะ ใครที่อ่านไม่คล่องให้ฝึกอ่านทุกวัน ฝึกอ่านบ่อยๆ ก็จะอ่านเก่งมากขึ้นค่ะ
เป็นวงกลม
ขอบคุณเด็กๆที่ตั้งใจอ่านตั้งแต่บทที่หนึ่งจนถึงบทที่หกนะคะ แล้วพบกันใหม่ในบทที่เจ็ดค่ะ บ๊ายบาย
บทเรียนลูกช้าง จูงหางออกเดิน ไม่มีขัดเขิน เดินตามกันไป เดินเป็นวงกลม น่าชมกระไร ฝึกแล้วดีใจ ได้กินกล้วยอ้อย บทเรียนลูกช้าง จูงหางออกเดิน ไม่มีขัดเขิน เดินตามกันไป เดินเป็นวงกลม น่าชมกระไร ฝึกแล้วดีใจ ได้กินกล้วยอ้อย